Give us a sign อ้าวเฮียไม่ไดีกูอีก Give us a sign
ฟาดโมโฟ เบีย
อากาศอากาศหลวง
ฮัลโหล
ไอ้ข้าวสารอะไรเนี่ย
Give us a sign
อากาศหลวง อืม
นี่มันไม่ได้ยินเสียงกู
ผีตะโกนมาไม่ใช่ผีตะโกนมาบอกว่า shut up motherfucker
ยีฟาร์ไซ
Give us a sign
แปลว่าอะไรลายเซ็นอ่ะหรือป้าย
ไม่ไม่ Give us a sign ก็คือให้ส่งสัญญาณมาให้เราหน่อยว่าเรารู้แบบให้เรารู้ว่าคุณอยู่ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ เออกูอะเคยนั่งคิดตอนนั้นสมมติเราแบบกูแบบไปขอไปขอลายเซ็นนักบอลคนแบบต้องมาต่างประเทศใช่ไหมกูจะพูดว่าอะไรวะ signature
ไอ้ต้นไอ้ต้นมึงดูหน้าจอกูแม่กระตุกเลยเนี่ยเห็นไหม
กูจำได้กูเคยขอลายเซ็นใครนี่แหละ
อ่า
I want your signature
Give us a sign
ชอบอ่ะ
อ๋อ
ฮัลโหล Give us a sign คุยเถอะ
มึงเข้าเกมกับใครแล้วเหรอ
กูงงว่าทำไมกูพูดว่า give us a sign แล้วมันไม่ได้ยินกู Give us a
ไปสุดมา
ยังมาแต่ sign เหมือนกู
sign
sign
sign Give us a sign มึงฟังกู Give us a sign
ไอ้ต้นให้ กู
Give us a sign
ทำไม listening นั่นมันไม่ฟังกูอะ
Give us a นม
Give me นม please I need นม ไอ้ตังขอนมหน่อย
มาแดกนมกูมันมาไอ้เวน
ตั้งขอนมหน่อย นมลำแหลมนี่ของมาประทึมเลยไปฉายดิ
โอ้มึงเอาไปฉายกันไปคนละอันกันดิ
กดเก็บยังไงอะไอ้นั้นมา
เหยียบครับเหยียบครับเหยียบครับไอ้ตังมึงเอามึงเอามึงเอาไอ้นี่ไปไอ้เครื่องคุยอะอยู่ไหนวะไอ้เครื่องคุยอะมึงเอาไปดิเออนี่มึงคุยนะมึงคุยนะเพื่อน
เฮียมึงดูนะไอ้นี่มึงดูหน้าบ้านดิ ไอ้เฮียมึงปิด
โคตรแรงเลย
มึงปิดเสียงซะเดี๋ยวเอาขึ้นโคตรแรงพ่อมึงอะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่ปิดอะกูรำคาญเสียง
คือโคตรแรง
แถบไม้ กางเขนอะ
Go away motherfucker
ไล่ผี ไล่ผีด้วยไอ้ไอ้นั่นน่ะ
Go away
อะไรวะ ไล่ผีด้วยอะไรวะมันเรียกว่าอะไรวะ
จอห์น ตามตามพูดดิจอห์นมาร์ตินโกเวมาเดอร์บักเกอร์
อะไรนะ
จอห์นมาร์ตินมันชื่อจอห์นมาร์ตินนี่ไงจอห์นมาร์ติน
จะมาที่อะไร
มันชื่อผีอะชื่อจอห์นมาร์ติน
จอห์นมาร์ติน go away motherfucker
ไอ้ไอ้ไอ้ให้มันพูดอย่างเงี้ย
จอห์นมาร์ตินอุ้ยอุ้ยกูเห็นมาคาเขนลอยได้
เดี๋ยวมันดูคนเดียว
วัดไข้วัดไข้วัดไข้
กูถามกูกูถามจริงเหอะมึงคิดว่า
จอห์นมาร์ติน go away จอห์นมาร์ติน
ไอ้ตาใหญ่แหกปาก
ไอ้เหี้ยไอ้ผมไอ้ผมเหี้ยเนี่ยไอ้ผมเหี้ยเนี่ยมึงออกไปไอ้สัตว์เออเปิดไฟดิเหี้ย
ไอ้ตาใหญ่แหกปาก เนี่ยเนี่ย ใช่เหรอตรงนี้ปะ
เอามาตามมาไม่ไม่ใช่ตรงนี้หรอก
ไอ้มึงปิดประตูหาพ่อมึงอะ
ปิดประตูหาพ่อมึงอะไปไอ้เหี้ยนิกออกมา
เปิดเปิดขำขำ
กูว่ากูกูว่าชั้นสองอะไรกูว่าชั้นสองเอ้ยห้องใต้ดินก่อนปะ
ไปไปไป
เอาไอ้เหี้ยใต้ดินต้องเปิดออกไอ้สัตว์เปิดเข้าเปิดออกมานี่เปิดฝั่งนี้
เออโอเค โอเคไปเข้าไปอยากอยากอยากเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไอ้เหี้ยอะไรพ่อมึงตายเหรอ
ไอ้ตังมันจะเปิดแต่พี่อะไร
ไอ้เหี้ยมึงตายหรือยังกูถามจริง
ตกใจหมดเฮ้ยสิบสี่องศามันเย็นมันเย็นขึ้นนะเนี่ย
ไม่ไม่ห้องใต้ดินมันเย็นอยู่แล้วปะปกติ
สิบแปดว่ะ
ไม่ไม่บัง
ห้องใต้ดิน อ๋อนี่ตู้ที่มันเราเราซ่อนได้เออเหี้ย
เอาไหนลองเฟซลองเข้าไปดิ
แล้วเข้าปุ๊บแล้วก็ปิดปิดตัวเองอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าอย่างเงี้ย
แล้วมึงไอ้เหี้ยทำไมมันอยู่สองตู้พร้อมกันได้วะ
อ๋อไม่ได้ว่ะ
โดดตู้อะเรามีโดดตู้
มี perk หรอตู้ไหม
เฮ้ย
กูว่ากูไม่
เป็นที่อะไรอ่ะจิ๋มกระป๋องไม่ใช่ฝาฝาฝากระป๋อง
ไม่กูได้ยินเสียงเปิดประตู
แล้วนี่ไงก็เมื่อกี้
กูได้ยินกูก็ได้ยินกูก็ได้ยินไง
ไอ้ใช่ใช่เหรอจริงเหรอ
จริงๆกูได้ยินจริง
อย่าปิดอย่าปิดไอ้สัตว์อย่าปิดรอเว้ย
แต่มันไม่ได้เสียงว่าเปิดประตูปิดประตูนะ
สิบสี่องศา
นั่นคือเราเราเราไม่ได้เปิดอยู่แล้วมึงกลับขึ้นมา พ่อมึงกูตกใจเสียงเราเดินบนบนกระไดเนี่ย
ไป ห้องนอน
ห้องน้ำตอนนี้เข้าไปดูในห้องน้ำที่มีใครเอา F E M F มาไหม
ไม่เอาไม่เอา
กลัวมากลัวมาไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยหลักฐานปะเนี่ยใช่
ไม่มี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 สัญญาอะไรเลย
ไอ้ตามมึงเรียกมาดิ
เฮ้ยอย่าไอสัตว์อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค
ต้องหาให้เจอก่อน
ไอ้ตังยา
ต้องหาให้เจอก่อน
ฮัลโหล จอห์นมาร์ติน
โอ้ยัดแม่
นี่กูแหลกอย่างไรบางทีทุกทุกครั้ง
ไม่ แล้วแล้วมาคุย
ปะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มึงก็เปิดไฟบ้างดิไอ้ต้นไปไหนอะ
ผีมัน กูอยู่ในห้อง
กูอยู่กูอยู่กับไอ้ตัง อันนี้อันนี้อันนี้
อยู่ห่าง
นี่ห้องน้ำไง
เดินเข้าไปในห้องนี้ดิ
ตามมา
เฮ้ยสิสิ
ห้องนี้
ห้องนี้ห้อง
สิองศาสิองศาไม่แค่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดองศาโคตรเย็นอะ
ว่ามึงว่าสอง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  อี เอฟ สองว่ามึงว่าไอ้สอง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 
สิบองศาโคตรเย็นอะ
อี เอฟ สอง
ไอ้สิบองศา
ห้องน้ำห้องน้ำ
แถวเนี้ยแถวเนี้ยกูว่าแถวเนี้ย
เอ้ยห้องห้องน้ำเปล่าห
ห้อง้น้ำเหรอ
องน้ำเปล่า
ไม่มันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงระหว่างห้องตรงเนี้ย
ไหน
ตรงเนี้ยตรงระหว่างห้องเนี่ยกูยืนอยู่ตรงเนี้ย ขั้นประตู
กูว่ากูว่าในห้องน้ำเลยมึงมึงเชื่อกูป่ะ
เขาบอกว่าสักที่หนึ่งไม่ใช่หรอแบบว่ากูน่าจะห้องน้ำไม่ก็ห้องโถง
กูว่าเรากูว่าเราลองยืนในห้องน้ำก่อนไหม
ไอ้ต้นแล้วใครมาเปิดประตู
เออเรายืนค้างในห้องน้ำก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
กูกูตั้งกล้องไว้ก่อนมาล่ะให้กูตั้งกล้องมา
โอเคตั้งตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
เดี๋ยวมันหมุนยังไงมันหมุนกล้องยังไง
ตกใจเฮีย
ทำไมกระจกไม่เห็นตัวเราวะเราเป็นผีวะ
มาติน come on พูดดิมาติน
มาร์ติน
จอนจอนจอนมาติน come on
จอห์นมาร์ติน come on hello จอห์นมาร์ติน
เฮ้ยไม่ อี เอ็ม เอฟ หายไปแล้วไอ้สัตว์
อ้าวหายไปไหน มันเดินมันเดินเล่นเหรอมันเดินเล่น
กูว่ามันเดินนี่หรอมันก็เลยเห็นไง
กูเตรียมถ่ายเลยกูเตรียมถ่ายรูปเลย
เฮ้ยกูแหลกอยู่ดีกูก็แหลก ทำไมกูเห็นอยู่
ไม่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 มึงอยู่เฉยๆอยู่ในห้องนี้ปิดประตูเปิดไฟ
เพื่อ
ต้นเข้ามา
เพื่อ
เราจะขอคุยเราขอ
ประตูหมุนเอ้ยไม่ใช่ประตูไม่ใช่ประตูหมุนนี่หว่า
เราคุยกับมันดูเราจะลองคุยกันนะ
คุยกับมันเหี้ยอะไรมันไม่มีมันไม่อยู่ของนี้เปล่า
อ่าลองคุย
กูไม่เห็นเห็น
ฮัลโหล
อี เอ็ม เอฟ เหี้ยอะไรเลย
อะไรอะไร <laughs>
เฮ้ยร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสองร้อยสามไม่ปกติ
มันไม่เกี่ยวไอ้สัตว์เลขไม่เกี่ยว
ใช่เหรอทำไมเวลากูเดินที่อื่นมันมันแปดสิบเองอะ
เอาแล้วไอ้เหี้ย
ห้องนี้ร้อยกว่าเลยต้นห้องนี้ร้อยกว่า
เลขไม่เกี่ยววะ เลขไม่เกี่ยวมันมันแค่แบบมันแค่บอกว่าแบบคลื่นมันเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบบางทีมันอยู่ใกล้
อุ้ยเจ็ด เจ็ดองศาโคตรเย็นเลยโคตรเย็นโคตรเย็น
แบบบางทีเลขไม่เกี่ยวมันมันแค่แบบมันแค่บอกว่าแบบคลื่นมันเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีมันอยู่ใกล้
อุ้ยเจ็ด เจ็ดองศาโคตรเย็นเลยโคตรเย็นโคตรเย็น
ว่าบางทีบางทีมันอยู่จานดาวเทียมอะไรเงี้ยมันอยู่ใกล้จานดาวเทียม
กูว่าอยู่อยู่กูกูว่ากูว่าห้องน้ำไม่เชื่อกูปะ
กูตั้งกล้องไว้ห้องน้ำมันกลับกลับก่อนไหมกลับรถก่อนไหมอุ้ย
อะไรอะไร
ไฟกูกระพริบไฟกูกระพริบ
อะไรอะไร
ไฟกูกระพริบเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอ่าตอนนี้สองสองตรงนี้สองตรงนี้สองที่ที่เดิมที่เดิมที่เดิมเวลาคนละเวลากัน
ตามมือเอาไม้เขียนวางนี่ไหนตรงพื้นไหนตรงนี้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 
ไม่ไม่ไม่มายุ่งวางอย่าเพิ่งวางดิมันกลัวเราเฮ้ยห้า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  พอมึงพอมึง อี เอ็ม เอฟ ห้าโอเคกลับรถก่อนกลับรถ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 ไอ้เหี้ยกูเงี้ยนะ มึงบ้านกู
ไม่คิดไม่คนเอาหัวมา
สิบแล้วสิบแล้วมันสิบแล้วเนี่ยมึงดูดิมันสิบเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูไป
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ไฟกูกระพริบไฟกูกระพริบเมื่อกี้
อะไรอะไร ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอ่าตอนนี้สองสองตรงนี้สองตรงนี้สองที่ที่เดิมที่เดิมที่เดิมเวลาคนละเวลากัน
ตามมือเอาไม้เขียนวางนี่ไหนตรงพื้นไหนตรงนี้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 
ไม่ไม่ไม่มายุ่งวางอย่าเพิ่งวางเดี๋ยว
เฮ้ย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 ถ่ายรูปเฮ้ยติดหัวติดหัวใครวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย หยิบไอ้เบลห้าโอเคกลับรถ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 ไม่ไม่ไม่ยุ่งวางอย่าเพิ่งวางเดี๋ยว
เฮ้ย ไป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  เมื่อกี้อะไม่เมื่อกี้ไม่มีคนเอาหัวมาบังไอ้เหี้ยเลย
แล้วสิบแล้วมันสิบแล้วเนี่ยมึงดูมันสิบเลยเนี่ย
เมื่อกี้กูกำลังถ่ายรูปแล้วแม่งมีเอาคนเอาหัวมาบังกู
เฮ้ยกูบอกแล้วว่ามันเป็นห้องน้ำได้เลยดูเอฟเฟกต์ออทัวร์เหลือเจ็ดสิบสามเลย
ไม่ไม่ไม่ คือคืออย่างแรกแต่กูงงว่าอย่างแรกคือ ไอ้เมื่อกี้ใครแห่ข้างหูกูไม่ใช่ตังใช่ไหม
ไม่มี ผีไม่ไม่ผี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 เมื่อกี้ผี
ผีใช่ไหมกูตกใจแน่ตังเนี่ยไอ้สัส
ให้ดูกล้องนี่ดูกล้องนี่ดูกล้อง
คือก็คืออย่างแรกอันดับแรกเอ่อดูกล้องดิ
นี่ห้องน้ำ
ฮัลโหลมาติน
ไม่ไม่มึงจะ hello เหี้ยในรถไอ้สัตว์
<laughs> มันรถพ่อมึงอะ
ไม่ตอนนี้ตอนนี้มันตอนนี้มันลงแล้วตอนนี้มันลงแล้วมันไม่ทำ
เข้ามา มึงเข้ามา มาตินมึงขึ้นมาเดี๋ยว
ไม่ไม่ฟังกูก่อนฟังกูก่อนนั่นคือมึงกดตัว
ไอ้เหี้ย
J มึงกดตัว J มึงไป
อ่า
evidence แล้วมึงก็กดติ๊ก อีเอ็ม
evidence
เอฟ ห้าหนึ่ง
อ่าฮะโอเค
มาอันหนึ่งละโอเคมันเหลือ Spirit Wraith Jinn Shade Oni จอโจ
freezing
freezing เดี๋ยว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดองศานี่ freezing ไหม
ไม่เจ็บมันยังมันยังมันต้องร้อยกระสุน
พี่กี้พี่กี้พี่กี้เลเวลห้า
โอเค
ต้องติดลบอ่ะ
เลยเหรอต้น
โอเคโอเค
ฮะใช่เมื่อกี้คือแบบตอนแรกมันส่งอยู่ดีมันก็พอมันห้าปุ๊บมันก็แหกข้างหูกูเลยสัตว์
กูตกใจหมดเลย
มันมันนี่ต้นมันสามารถดูรูปได้ไหมดูรูปอะ หรือว่ายังไม่ได้
อ่าก็กดตัวก็ดูรูปมันมึงยังไม่ถ่ายปะ
ถ่ายแล้วรูปหนึ่ง
มึงถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปรูปผีอะแต่ว่ามีคนเอาหัวมาบังใครไม่รู้อะมึงต้องลองดูในรูปอะ
มึงกดมึงกดมึงกดตัว J แล้วก็ไปที่ photo
ปาเจที่ photo
เออกดตัวเจ
fingerprint หรอ
ใครเอาหัวมา
มันก็เป็น fingerprint อะ
ใครเอาหัวมาบังวะน่ะไอ้เหี้ย
โอ๊ยทำไมไปปีนก็ปีนวะ
ไม่เห็นก็มี fingerprint อันนึงดิเพราะว่า evidence มันมันก็มันมี fingerprint อ่ะงั้น fingerprint กับ อี เอ็ม เอฟ ห้า
ไปเพราะกูไปพูดกับมันหรือเปล่า
มีสิทธิ์
ไม่ไม่เพราะมันอาจจะ
น่ะ
ไปไหมเข้าไปต่อไหมต่อไหม
ไม่หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือผีอาจจะโหดไง เพราะมันบอกว่ามันตอบทุกคนเลยคือกูเข้าไปสามคนมึงยังตอบกูเลยมึงไม่อายกูเหรอ
จริงเมื่อกี้กูเห็นมันแง้มคือมันจริงมันออกเนี่ยห้องน้ำใช่ไหมเดินไปมันจะมีห้องขวามือใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
นั่นแหละกูเห็นมันตรงห้องนั้นแหละ เห็นมันเห็นเป็นตัวเลยมึงดูในคลิปเลยมันมีจริงเห็นเป็นตัวเลยแบบโผล่มาจากประตูอะแบบไม่ค่อยแบบโผล่หน้าออกมาแล้วนี่ก็กดถ่ายรูปแล้วก็ว่าน่าจะเป็นหัวใครไม่รู้ลองดูรูปใหม่ดิขอดูอีกรอบเป็นหัวใคร
ทำไมกูไม่เห็นรูปใครทำไมกูไม่เห็นหัวใครเลยวะ
เฮ้ยใครก็ได้ถือไม้กางเขนเป็นหน่อยได้ไหมอะกูรู้สึกว่าอยากถือไม้กางเขน
มึงคือมันใกล้เขียนนะมึงปลอดภัยสุดแล้วอะไรปะ มึงมึงใครจะฆ่าใครจะกล้าฆ่ามึงตอนที่มึงถือไม้กางเขนกูถามจริงเหอะ
คือตบมึงเอาไม้กางเขนตบ
ไม้กางเขนไม่อยู่
มาเจอถ้าเขาเจอผีต้องโยนไม้กางเขนใส่มันใช่ไหม แล้วไม้กางเขนกูหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้ยมึงมาดูก่อน
อะไร
มึงเห็นสิ่งน้ำมาข้างๆเนี่ย
เออ
เฮ้ยน่ะน้ำเต็ม
ขวาเนี่ยมันเป็นน้ำน้ำมัน dirty water
นั่นเลือด
มันเป็น dirty water คือน้ำน้ำน้ำดำคือแบบมึงต้องไปถ่ายมันจะได้เงินเพิ่มแต่ว่าแปลว่ามันอยู่ในแถวนั้นนะดิ
น่ะ เออไปดิงั้นเราก็เอากล้องไปไหม
ปะไปรอบสองปะกูเจ็บคอแน่รอบแรกไอ้เหี้ย
ไป
ปะ อ่ามึงตั้งกล้องไว้ตรงตรงโต๊ะเครื่องแป้งได้ปะตรงเนี้ย
ได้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 
หันหันมาตรงห้องน้ำนะห้องน้ำ
ตั้งถอยดิ
เสียงเหี้ยอะไร
ตั้งถอย โอเคตั้งแล้ว
อันกูให้กูวางเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงประตู
กูวางตรงไหน
เนี่ยในห้องเนี้ยในห้องเนี้ยกูเจอกูเจอในห้องเนี้ยห้องเนี้ยห้องเนี้ย
โยน กลับกลับ กลับ
ชิปเดี๋ยวครับรอยเหี้ยอะไร
เอากลับกูกดทันทีเลยนะไอ้เหี้ย มึงต้องปิดไฟนะเว้ยตอนที่มึงออกมาทุกครั้งก็ต้องปิดไฟนะเว้ย
อ่า โอเค
ปิดไฟต้องไปต้องปิดไฟวะปะไปปิดไฟกัน
เออปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เพราะมัน night vision มันทำงานไม่ดีถ้ามันมี night vision เราก็มองไม่เห็นกด orb อะ ไปปิดไปปิดห้องน้ำก่อนห้องน้ำก่อนปิดห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำปิดตรงไหน
ห้องน้ำ สวิตช์ไฟมึงอยู่ไหนไว้สัตว์ อ๋อนี่
เนี่ยเนี่ย
โอเคเอาไอ้เหี้ยปิดสักคนหนึ่งเออ
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ย ไฟในห้องนี้กระพริบป่ะเมื่อกี้เออ
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ย ไฟในห้องนี้กระพริบป่ะเมื่อกี้
ไม่เห็น
กูเห็นไฟกระพริบเมื่อกี้ ปากลับกูปิดไอ้สัตว์
เออตกใจไอ้เหี้ยเออ
ไอ้ยาโป
พ่อมึงตายพ่อมึงตายกูกลัวมาก
กูไม่ออกแล้วอ่ะคนเลย
เมื่อกี้ไฟกระพริบในห้องนอนนะ กูเราต้องรอแคมป์ดูกล้องนี้ก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
เออ
ไม่มีที่อะไรเลย โอเคงั้นไปเลยไหม
ไปดิ
ไปมันศูนย์ละ
โก
กูว่ามันไม่น่าไม่ไม่น่าห้องน้ำเดี๋ยวกูไปเอากล้องในห้องน้ำก่อน
โอเค ไปตั้งในห้องนั้น
กูกดอี เอ็ม เอฟ ไปนะ
โอเค
ผีไม่เขียนโอ้ยห้าพ่อมึงตาย
ใจเย็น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 ทุกคนใจเย็น
ใจเย็นเหี้ยกู
เออถอยค่อยๆถอย
กูชิปออกแล้วไอ้สัตว์
อย่าอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวหมูหยองปลากระป๋องพริกเผา
มึงบังกู
อะไร
มันอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วมึงจะถอยออกมาโดยที่ไม่รอกูเลยเหรอ
เมื่อกี้ ไม่ไม่ไม่กู
กูรู้แล้ว เราไปล่าท้าผีแล้วก็พูดไปเลยไอ้ตังพูดนะไอ้ตังพอแบบพอพอขึ้นขึ้นไปบนหน้าห้องน้ำนะ
ตังพูดไอ้ตังพูด ให้มันเอาไอ้ตังไง
มามามาด้วยกันดี
ไม่ไม่ไม่กูกูจะมาดูไม่ไม่กูกูจะมาดูกูจะมาดูนี่ไง
มาดิขมอนนะขมอน จอห์นมาร์ตินนะ จอห์นจอห์นมาร์ตินใช่ไหมชื่อจอห์นมาร์ตินใช่ไหม
ชื่อ จอห์นมาร์ติน
Show me show me show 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 me the sign ใช่ไหม
เออ
ไม่ไม่ give us a sign give us a sign มึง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 เอาไม้กางเขนไปไหมเนี่ยมึงเอาไม้กางเขนไปด้วยดิถ้ามึงจะพูดอ่ะ
Give us a sign motherfucker
เออตังเอาไม่เขียนได้ถ้ามันจะพูดนะ
มันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมึงตายไง
กูคือกูยังถ่ายรูปผีไม่ได้เพราะไอ้เหี้ยตังมันเอาหัวมาบังเลยจริงๆมาถ่ายได้แล้วแต่ไอ้ตังเอาหัวมาบังทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เร็วรีบไปรีบไป รีบจบ
เอามามา
เรามาจบภารกิจนี้กันเถอะ
เออของกล้า คุยก่อนมึงอ่ะ
Give us a sign.
ไม่มึงกดตัววีแล้วดิ
Give us a sign.
ตังมึงอย่าอีกดิ
มึงพูด
ตังอย่าอีก
Give Give us a sign.
ไม่ไอไอไม่ไม่ อี เอ็ม เอฟ หายไปแล้วมึงเดินขึ้นมาดิเดินขึ้นมาเต็มเต็มเลย
รอถ่ายรูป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 
ไม่ไม่ใครก็ได้ไปถือไปเอากล้องในห้องน้ำให้หน่อยดิ
ตามไปเอาดิไอ้กูก็ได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 ้
ตรงห้องน้ำข้างหน้า กูกูได้เช็คกูจะเช็ค อี เอ็ม เอฟ ไง
ไหนว่ากล้อง เอา
Give us a sign.
เอาไงอ่ะ กูต้องทิ้งของเหรอ
กู E อ่ะกูเอาเองก็ได้กูน่าจะมีพื้นที่เหลืออยู่
เออ
โอเค
Give us a sign. Give us a sign.
ไปตั้งไหนแทนนะห้องนอนไหม
ได้
แต่ ปะเข้ามาด้วยกันสามคนเลยโอเคสวย
Give us a sign. ไม่ต้องพูดว่าอะไรนะต้น
คีบอาร์ไซถูกแล้วโอเคได้แล้วไป ดูไปไป
Give us a sign.
รอถ่ายรูปเลยรอถ่ายรูปแชะๆเลย
เอ่อกลับกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับ
ไปไหนอะ
ก่อน
Give us a
ไม่ไปดูกล้องไงไปดูกล้องไงกูจะไปดูกล้องเออมึงไม่น่าปิดปิดไฟ
sign.
เอาตามไปปิดไฟดิ
ไม่
ไปกูไปไปกูไปกูตามมาตามมา
ไอ้ดิ๊ก
เออไปกูเร็วมากูมากู
เออเดี๋ยวกู
ไม่เอา
เร็วมากูมากู
เอ้าไอ้เหี้ยมึงไปกันสองคนมันก็ดีกว่าไปคนเดียวปะ
ตามมาตามมาตามมา
ปิดไฟห้องนอนนะทางขวา
อ่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไฟพวกมึงนี่หว่าไอ้สัส
ตังมึงอยู่ไหนตังเรียบ
อันนี้แค่กูไปช่วยไหม
ได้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 อยู่ได้อยู่ลงมาลงแล้วลงมาแล้ว
ปิดไฟยัง
ไปแล้วไปแล้ว
อ่าปิดแล้วเห็นแล้ว
จ้ากลัวเฮียอะไรเฮียตังโอ้ หรือ
Keep us aside.
หรือว่าเดินลงมาด้านล่างแล้วเปล่าวะ
John Martin.
พ่อมึงอะไอสัตว์มึงกูไม่เข้าใจว่าทำไมตังไม่ชอบพูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ในรถอ่ะ
มึงมึงมึงเก่งเหรอตังมึงแบบเก่งแบบตอนมึงแบบเก่งเก่งตอนอยู่ในรถเหรอ
John Martin, fuck you.
อีกรอบไหมเดี๋ยวกูจะไปดูลายนิ้วมือให้
เอาไปก็ดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลายนิ้วมือมันอยู่ตรงห้องไหน
อ๋อ
งั้นกูไปด้วย
เอาแล้วถ้าแล้วถ้าเอาเอาลายนิ้วมือไปแล้วมันจะแล้วมันจะถ่ายรูปยังไงวะ
งั้นกูเอาไปให้ก็ได้มาถือเอามาโยนให้กู
เดี๋ยวกูเอาอีกอันหนึ่งมาที่วัดอุณหภูมิ
โอเค โอเคเรียบร้อยมา
Give us a sign.
ขึ้นไปก่อนดิ
เสียงเสียงไม้ตังช็อตกูตกใจเสียงไม้ที่ตังช็อต
ขึ้นไปขึ้นไป
ทำไมมันกูแหลกวะ
อุณหภูมิต่ำนะอุณหภูมิต่ำลงนะว่าห้องนี้
เฮ้ยมันนี่ลายมือลายมือถ่ายดิถ่ายดิ
ถ่าย
ถ่ายดิถ่าย
ไหนวะลายนิ้วมือ
เนี่ยตรงประตูเนี่ย
กูไม่เห็นอะ
Give us a sign.
ตรงประตูเนี่ย
ไม่เห็นอะ
Give us a sign.
มึงเห็นประตูมึงปิดไฟดิปิดไฟ
ไม่เห็นอะ
ไอ้ที่กูตกใจไฟมึงเห็นไหมเนี่ยที่กูส่องอยู่เนี่ย
มึงส่องพื้นห้องน้ำอ่ะต้น
กู ส่องประตูสัตว์
Give us a sign. John Martin, come here.
ไอ้ตังมึงถอยไอ้ตังมึงถอยดิหากูไม่เห็นเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเอาใหม่ใหม่
นี่ไง
ใช่
เออเห็นแล้ว
พ่อมึงตายเหี้ยพี่
มึงจะมายืนขวางทำเหี้ยอะไร
ก็ไม่ได้เหี้ยพี่มันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่กลัวแล้วมันเสือกเหี้ย
จอห์นมาร์ติน
เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่ปัญญาอ่อนที่หาย
เก่ง
ต้นเหี้ยอะไรกูออกมาแล้วไอสัตว์อย่าปัญญาอ่อน
ไอ้ตังไม่โคตรเก่งด้วยพอพูดปุ๊บแม่งถอยหลังพูดปุ๊บถอยหลังโคตรเก่งอะ
กูต้นมันสติกู
เอาสติมึงทำไมก็สติมึงไม่ใช่สติกูอีกอันนึงอ่ะมันไม่ใช่ ghost writing เราขีดค่า ghost writing ออกเลย
Ghost writing คืออะไรวะอ๋อโค้ดเขียนผีเขียน
อ่า คือไอ้ที่เขียนอ่ะ
อ่า
ว่าจิน
กูว่าไอ้ freezing temperature นี่ก็ไม่มีนะเพราะว่ามันมันไม่ได้ต่ำขนาดนั้นอะ
ไม่แล้วเราสปิริตด็อกก่อนไหมรอสไปไปสปิริต
ไม่
ไม่ไม่ตอนนี้คือ Goryo Goryo คืออีกอันนึงคืออะไร Goryo อีกอันนึงคือ dot projector แต่เราไม่มีใช่ไหมกูว่าน่าจะเป็น Goryo นะ
กูว่าโกโยเลย
แต่เรายังไม่ถ่ายรูปผีเลย
เออไปถ่ายสักหน่อยไหมตังจัดการลุยเลย
เอ่อเดี๋ยวนะกูขอลากดก่อนเอ่อนั่นเป็น Goryo แหละนะ
เลยกูว่าโกโยเหมือนกัน
ไอ้กอโยไอ้ผีกองกอยมึงออกมาดิ จอห์นมาร์ติน give us a sign.
ไม่ต้องพูดแล้วบอกว่า come out come out
Come out.
โอเคแค่มีแค่มี
Come on.
เฮ้ยลบหนึ่งลบหนึ่งเฮ้ยติดลบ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 ต้นติดลบติดลบติดลบลบหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้ลบหนึ่ง
ลบเหรอติดลบเหรอ
ไอ้ต้นไอ้ต้นมึงเขาตามต้นมึงว่ามึงเขาตามต้นมึงว่า
เมื่อกี้ลบหนึ่ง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  ติดลบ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  เมื่อกี้ลบจินกิน
รอบหนึ่ง
เมื่อกี้ลบหนึ่งจิน จิน
จีนเหรอ
จิน
จีนนะบอกบอกว่าที่มันเดินช้าเพราะเราอยู่ใกล้ๆมัน
เออมีสิทธิ์แต่ว่าเราอยากได้รูปมันอะไปสักรอบไหม
เพราะว่า เราต้องเปิดไฟเพราะว่ามันจะมันจะ
เปิดเปิดคนเดียวเปิดคนเดียวไหมเปิดคนเดียว
จินอ่ะมันจะอ่าถ้าสมมติเราปิดไฟใช่ไหมมันจะใช้พลังไม่ได้เว้ย
ไป
อ่าไป
อีกไง
หนึ่ง
Come on
มันขึ้นไปดิเฮ้ย
เออความ จริง
Come on จิน Come on จิน
ทำไมทีนี้มึงกลัวว่าเราเดินมาประมาณสี่สี่รอบแล้วมั้งสามห้ารอบหกรอบแล้วมั้ง
ห้องเด็กห้องเด็กเปิดห้องเด็ก
อุ้ยเฮียสองแล้ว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 อุ้ยเฮียสองแล้ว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 สองนะสองนะยังไม่ห้านะ
ห้องเด็กห้องเด็กเปิดห้องเด็ก เปิดห้องนู้นไอ้ตาตาเปิดห้องเปิดห้องฝั่งนู้นดิห้องห้องด้านหลังมึงอะ ตรงไปเนี่ย
เออตรงตอนนี้ยังสองนะเพราะเราเปิดไฟนะ
จินจิน
เฮ้ยตามมึงมึงจะกดพูดเล่นเฮ้ยเฮียไฟดับ
Come on
ตามไฟดับ ไอ้ตามไฟดับ
อ๋อไม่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 ไฟมัน
มันมันตัดมันตัดมันตัดไฟมันตัดไฟมันตัดไฟ
มันตัดไฟมันตัดไฟมันตัดไฟเอามึงตัดไฟตัวเองทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะถ้ามึงตัดไฟแล้วมึงมึงจะใช้พลังได้ไหม
เออกูงงว่ะ นี่ห้องใต้ดินเหรออ๋อโอเค
นี่ห้องใต้ดิน โอเค
เดินเร็วเลยนะไอ้แต่อีแก่
ไป ทางไหนวะ
นี่ปะ
ขวาปะ
ไหนวะ
ผีมันตัดไฟ
กระดูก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 
เฮ้ยถ่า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 ยกระดูกถ่ายกระดูก
ไหนกระดูกวะไอ้เหี้ย
กระดูก
เรียบร้อยกูเปิดไฟแล้ว
ไหนตังกระดูกอยู่ไหน
นี่
กระดูก
ไหน
นี่
อ๋อนี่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 ตรงนี้นี่อ่าถ่าย
ไหนละ กระดูกหมา
ถ่ายแล้วเก็บถ่ายแล้วเก็บ ได้ปะเก็บได้ปะ
โอเคโอเค
อ่า
อุณหภูมิตอนนี้ยังอยู่ที่สิบเจ็ด แล้วขึ้นไป
เดี๋ยวกูเปิด เอาเฮียกูมากูอ๋อโอเค
สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดนะสิบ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 นะ
กูเปิด อี เอ็ม เอฟ นะกูเปิดอี
เจ็ดนะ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 
เอ็ม เอฟ นะ สองนะสองขีดนะสองขีดนะ
ต้นมันอยู่ห้องเด็กหรือเปล่า
ไหน ไม่ อี เอ็ม เอฟ มันอยู่หน้าห้องนะอุ้ยเฮียห้าแล้วห้าแล้ว
ไม่หนีเหรอกลัวอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่แต่ห้ามันก็ไม่ทำอะไรหรอก
เออไม่ทำอะไรหรอกเปิดไฟห้องน้ำก่อน
อี เอ็ม เอฟ หายไปแล้ว
หายไปไหนเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยผมกูเปิดไฟแล้วไม่หายกูงง
สิบสามองศาสิบสามองศายังปกติอยู่
โอ้พ่อมึงพ่อมึงมันทันแล้วมันทันมันมันทันมันทัน
เฮ้ยกระพริบ กระพริบ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย เปิดประตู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 กูตายกูตายไอ้เหี้ยกูตาย
พ่อมึงพ่อมึงไอ้พ่อมึง
ใครปิดประตู กูตาย
กูไปกูจะเก็บไอ้ ตัวพี่นี่โอ้โหไอ้สัส
กูตาย กูตายไอ้เหี้ย
มันกดตัวอะไรมันกดตัวอะไร
กูเดิน
มันกดตัวอะไร
กูโดนหยิกนมกดขี้ขวาขี้ขวาขี้ขวา กูโดนหยิกนมไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงถ่ายมาแล้ว
ประตูมาล็อกได้ไง
กูจะถ่ายเอาประกันให้มึงไง กูจะถ่ายเอาประกันมึง
โอเค
โอ้ยต้นมันมันมันเป็นสีแดงๆที่มาก็เห็นกูคืออะไรอ่ะ
ก็มึงการผีไงแล้วมึงก็มึงไม่ต้องถ่วงมึงก่อนเลยไอ้เถ่าไอ้เถ่าแม่งก็ถังชิดประตูเลย
ทำไมมึงไม่ มึงไม่เหรอทำไมมึงไม่โยน
ไม่ไม้ก็เห็นก็ไม้ก็เห็นกูหักข้างนึงเลย
เหรอ
เออ
ไอ้ต้นประตูปิดเองไอ้ต้นประตูปิดเองเหรอ ต้นไอ้ต้นประตูปิดเองเหรอ ต้นมาแล้วต้นต้นมามาต้นมาแล้วต้นไอ้ต้นแตกไอ้ต้นแตก ไอ้ต้นแตก
แต่กูคนเดียวทำไงต่อ
ไอ้ต้นแตก
กูตาย
ไปถ่ายรูปไอ้ตังตามไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปเอากล้องเอากล้องไปถ่ายรูปดิ
ไม่ต้องถ่ายรูปอ่ะไม่ต้องถ่ายรูปมันหมดแล้วมันหมดถ่ายรูปเลย
เออใช่หมดแล้วเออหมดถ่ายรูปแล้วตังกลับเถอะ Dead Ghost Watch Watch จินจริงด้วยเห็นไหมถูกจินด้วย
เจ็บคอมึงนี่เหนียวกรีดแล้ว
เออได้ยิน ไอ้เหี้ย
คือตอนคือตอนที่เราจะออกประตูมันปิด
เออประตูมันปิดไง
อย่างแรกเลยคือ ไอ้นี่กับมันตายใช่ป่ะ
อ่ะกูตายกูโดนโดนยิงนม
กูเลยออกมา เออแล้วกูก็เลยเดินออกมากูจะไปเก็บของกูจะไปเก็บ strong flashlight
เออ อ่าแล้วมึงก็จะถ่ายรูปใช่ไหม
กูเอาไปเก็บของไง อ่าแล้วกูไป
แล้วเนี่ยถ่ายเต็มแล้ว
ประตูมันปิดอ่ะกูกูกรี๊ดเลยอ่ะเหี้ยตอนแรกกูกรี๊ดตอนนี้กูหยุดใช่ป่ะ
<laughs>
เพราะเพราะว่าไฟกูไม่กระพริบเว้ยเพราะไฟกูไม่กระพริบกูก็เลยคิดว่าเอ้ยไอ้เหี้ยตังแกล้งกูแน่ๆ
เออ อ่า
ก็มันพอกูกำลังจะกลับไปจับคีย์บอร์ดแล้วไฟกูกระพริบแล้วกูก็กรี๊ดลั่นเลยสัส
แม่ โอเคผมเสร็จคลิปนี้ก็ขอลาที่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอรับชมกันนะครับผมขอบคุณนะจนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ Good day people.
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done. And I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.